หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ 1 ใน 3 ราศีที่มีโอกาสมีโชคใหญ่ได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ในเดือนตุลาคม 2567 นี้ ได้แก่ ราศีมังกร ซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับจะเป็นราศีที่มีโชควาสนาที่ดี มีโชคลาภที่ดี ชาวราศีมังกรจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้รับทรัพย์สินเงินทองได้รับมรดกทรัพย์สมบัติตามที่ปรารถนาจะเป็นช่วงเวลาที่จะพบโอกาสพบเส้นทางในการสร้างเงินสร้างทองและถ้าหากพบกับปัญหาก็จะจัดการปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งผลให้สามารถใช้จ่ายกินอยู่ได้อย่างเต็มที่นอกจากนี้นะครับจะได้รับความรักความเมตตากรุณาจากครูบาอาจารย์และมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากจากผู้ที่ตนเคารพนับถืออีกด้วยที่สำคัญนะครับถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวางมาขวางกั้นมาตัดรอนมีบุญกุศลกุศลกรรมเป็นเหตุเป็นปัจจัยช่วยส่งเสริมสนับสนุนหนุนนำถึงวาระถึงเวลาถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสมก็จะมีโอกาสสำเร็จสมหวังสมปรารถนาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะเป็นไปตามบุญตามกรรมตามกุศลที่มีที่ได้กระทำที่ได้สะสมไว้ซึ่งจะส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่ได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ตามที่ต้องการสำหรับในส่วนของการเสี่ยงโชคโชคลาภลาภลอยนั้นนะครับจะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สินเงินทองจากครูบาอาจารย์ทั้งนี้นะครับนอกจากจะหมายถึงครูหรืออาจารย์จริงๆที่ได้อบรมสั่งสอนประสิทธิ์ประสาทให้วิชาความรู้ต่างๆที่ได้เคยร่ำเรียนมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันยังรวมไปถึงใครก็ตามนะครับที่เคยสอนเคยให้ความรู้เคยแนะนำในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตก็ดีในเรื่องการทำงานก็ดีการอบรมพัฒนาทักษะต่างๆก็ดีและนอกจากนี้ยังหมายถึงผู้ที่ตนเคารพนับถือผู้ที่ตนมีความเลื่อมใสศรัทธาเช่นพระภิกษุนักบวชผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยเช่นกันแต่ถ้าใครนะครับพิจารณาแล้วคิดว่าตนเองไม่มีครูบาอาจารย์เลยไม่มีความเคารพศรัทธาผู้ใดเลยก็ให้ถือว่ามีเวรมีกรรมมาขัดขวางมาขวางกั้นไม่มีดวงไม่มีโชควาสนาในเรื่องนี้นะครับส่วนใครนะครับที่มีครูบาอาจารย์ก็ให้ถือโอกาสระลึกนึกถึงพระคุณบุญคุณคุณงามความดีความเมตตากรุณาของครูบาอาจารย์ของตน ถือโอกาสหาโอกาสซื้อขนมซื้อของขวัญของฝากหาเวลาไปเยี่ยมเยียนไปไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบไปพูดไปคุยไปดูแลไปปฏิบัติท่านบ้างก็อาจทำให้มีโอกาสได้รับโอกาสได้พบเจอกับโชคลาภลาภลอยได้เห็นโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคจากครูบาอาจารย์ของตนได้และเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานี้แนะนำให้ไปบริจาคเงินให้องค์กรสาธารณกุศลมูลนิธิต่างๆหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือดูแลเด็กพิการผู้พิการที่พิการซ้ำซ้อนที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวังมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก 10% จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ ขออาราธนาบารมีองค์พระคเนศ ประสิทธิ์ประสาทพรอำนวยพร ให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญมีโชคใหญ่ลาภใหญ่ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเทอญ ขออนุญาตแนะนำเคล็ดลับในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเพิ่มความเป็นมงคลเพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตนเองดวงชะตาก็ดีโชคลาภก็ดีจริงๆแล้วก็เป็นเพียงโอกาสเป็นเพียงส่วนหนึ่งยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างยังมีสิ่งอื่นๆที่จะมีผลที่จะส่งผลต่อชีวิตของคนเราอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นบุญกุศลผลบุญเวรกรรมพฤติกรรมการกระทำอุปนิสัยสันดานรวมไปถึงจังหวะโอกาสสถานการณ์สภาพแวดล้อมต่างๆล้วนแต่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนเราไม่มากก็น้อยนะครับดังนั้นอย่าคาดหวังจริงจังในเรื่องของดวงในเรื่องของโชคลาภมากจนเกินไปนะครับและถ้าหากใครมีความต้องการที่จะเพิ่มโอกาสเพิ่มโชคเพิ่มลาภให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอยากมีโอกาสที่ดีอยากมีดวงที่ดีแนะนำนะครับว่าจะต้องหมั่นทำบุญทำทานตักบาตรถือศีลสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติสำหรับในการสวดมนต์นะครับจะสวดบทไหนก็ได้ขอให้สวดในบทที่ตนนั้นมีความศรัทธา มีความชื่นชอบ มีความถนัดถูกใจโดนใจ แต่จะขอให้เพิ่มการสวดมนต์ในบทสวดมนต์ที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภเงินทอง เช่น พระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือจะเป็นคาถามหาลาภก็ได้ สวดให้ครบ9จบเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าสามารถสวดให้ครบตามอายุ หรือสวด108จบได้ยิ่งดีหลังจากสวดมนต์จนครบก็ให้นั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติ แล้วให้อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตา โดย 1. อุทิศบุญกุศลแผ่เมตตาให้เทพเทวดาประจำตัวประจำตน เทพเทวดาที่เมตตาปกปักรักษาคุ้มครองตน และเทพเทวดาครูบาอาจารย์ที่ตนเคารพนับถือ เพื่อให้ท่านอำนวยพรประสิทธิ์ประสาทพรให้สิ่งที่คาดหวังให้สิ่งที่ต้องการประสบผลสำเร็จสมหวังสมปรารถนา 2. อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่มีเวรมีกรรมก่อเวรก่อกรรมสร้างเวรสร้างกรรมเคยมีเวรมีกรรมต่อกันมาเพื่อขออโหสิกรรมขออภัยโทษอภัยทานและขอให้ช่วยเปิดทางอย่าได้มาตัดรอนมาเป็นอุปสรรคขัดขวางขวางกั้นโชคลาภของตนซึ่งสำหรับบางคนนะครับการทำบุญการทำทานการตักบาตรถือศีลการสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิการอุทิศบุญกุศลผลบุญการแผ่เมตตานั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ลำบากไม่ใช่แนวทางไม่ใช่อุปนิสัยไม่ใช่สันดานที่ตนมีแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำไม่ได้ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับขอแค่มีความตั้งใจมุ่งมั่นพยายามอย่างจริงจังย่อมทำได้อย่างแน่นอนที่สำคัญนะครับถ้าหากบุญกุศลไม่เคยทำกุศลกรรมไม่เคยมีความดีไม่เคยสะสมทำบุญทำทานทำกุศลทำความดีแค่10แต่หวังร้อยหวังพันหวังหมื่นหวังล้านคาดหวังผลลัพธ์ที่ใหญ่โตหวังโชคหวังลาภหวังเงินทองให้มีมากมายมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากที่จะให้สำเร็จสมหวังตามที่ต้องการถ้าอยากมีโชคมีลาภอยากที่จะดวงดีหรือถ้าหากได้โชคได้ลาภสมหวังสมปรารถนาแล้วอยากได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอยากได้อีกก็ต้องหมั่นทำบุญทำทานทำความดีให้สม่ำเสมอต้องรู้จักการให้รู้จักการแบ่งปันยิ่งให้มากก็ย่อมที่จะได้รับกลับมามากย่อมมีโอกาสมากขึ้นเพิ่มขึ้นยิ่งให้ก็จะยิ่งได้แต่ถ้ายิ่งหวงยิ่งงกยิ่งโลภก็จะยิ่งอด การทำบุญทำกุศลก็เหมือนการปลูกต้นไม้ถ้าต้องการผลไม้ที่หอมหวานสุกงอมก็จะต้องรีบทำเริ่มต้นให้ไวทำอย่างจริงจังรดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยเป็นอย่างดีทำอย่างสม่ำเสมอให้ต้นไม้เจริญเติบโต งอกเงย ออกดอกออกผล ดังนั้นนะครับ จะต้องใช้เวลา ต้องรอคอยเวลา ไม่สามารถทำให้เกิดผล ทำให้มีผลขึ้นมาทันทีทันใด ตามที่ตนต้องการได้ ขอให้ทำความดี ทำบุญ ทำกุศลให้มาก ทำโดยไม่ต้องหวังผล สะสมเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลา ถึงโอกาส ถึงวาระของมัน เทพเทวดาก็ไม่สามารถขัดขวางได้ ความดี สิ่งดี บุญกุศลที่มี คุณงามความดีที่ได้ทำเอาไว้ ก็ย่อมจะส่งผลให้ได้รับผลที่ดีอย่างแน่นอน